มาเจอนางรำคนสวย ว้าถึงแล้ว อะไรไหมคะ
แต่ถ้าอ้ายจริงใจฮักน้องแต๊น้องก็จะพร้อมฮับอ้ายมาอยู่ในใจเจ้า
ปีนี้
ว่าภูมิใจในตัวแม่มากค่ะ
นี่แม่ได้รางวัลด้วยทุกคนแม่เกดได้รางวัลผู้ปกครอง
เอ ล
คนมีลูกแล้วก็มีเกียรติบัตรได้
ดีเด่น เออ มาเจอนางรำคนสวย ว้าถึงแล้ว อะไรไหมคะ
ไม่กิน
เอาตังค์ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอลูก
มันเดินเล่นเฉย
อ๋อมาเดินเล่นเฉยๆไปเพื่อนไปนู่นแล้ว
อยู่ดีๆก็เดินมา
โอ้หรือว่ามีอะไรเข้าสิง
ไม่ใครเก็บตังค์ให้ ไปกู
เฮ้ยอย่าลืมนะไอ้ที่ใส่หูลูกอยู่ไหน
อยู่เอออยู่ในห้องนั้น
อยู่ในถุง เออต้องขอเพื่อนๆไปส่งเอาว่าลูกปลาเดี๋ยวลืมใส่ เพราะว่าเพื่อนๆใส่กันหมดแล้วนะ
ของเยาวชน นำการศึกษาเพื่อพัฒนาอนาคตแห่งตน ดังโคมส่องทาง
ตอนนี้เกลลี่ไปรอข้างเวทีแล้วนะคะ ทุกคนเราจะได้เห็นเกลลี่ฟ้อนแล้ว
เป็นการฟ้อนแว่นฟ้าเวียงพิง
แดนดินทินนี้ ลพบุรีศรีนครพิงค์ มีสายน้ำแม่ปิงไหลอิงมนดอยสุเทพเทียมฟ้า หมอกมุงเมืองดอกเอื้องน้อยบานกลางป่า ดงไพร นกยูงคำขันเสียงใส บ่มีเมืองใดเหมือนเมืองเชียงใหม่ ห้อยหอมหักห่วมใจ ยองลือเขินไตจาเจือคนเมือง เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอ อธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาล หาไทยสมปรารถนา ดลจิตอีเหนา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชูขอ เทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ ให้องค์ระเด่นเอ็นดูอย่าได้รู้คลายคลอ องค์พระพุทธ ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอ พระพร วิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอ เทียนที่เสียงหายดลให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ตั้งใจ หากรักข้าสมหวังดังใจหมาย ขอจุดเทียนเสี่ยงทายเสน่หา องค์ระเด่นมนตรีโปรดเมตตา บุษบาวิงวอนพรปราณี อา องค์พระพุทธ ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอ พระพร วิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอ องค์ระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตา เทียนที่เเสียงทายดนให้คนรักข้า รักเพียงแต่บุษบา ดังข้านี้ ตั้งใจ
เอาเลยปะ กอกกอกกอกมีขายอยู่ในใจน้องสาวคนงามคนนี้พ่องก่อครับอ้ายคนนี้บ่หล่อบ่รวย แต่ก็เป็นคนฮักจริงใจ อยากได้น้องสาวคนงามมาเป็นแฟน
อ้ายนี่ก็ได้น้องก็อายเป็นเหมือนกันนะเจ้า ถึงแม้อ้ายคนนี้จะบ่หล่อบ่รวย แต่ถ้าอ้ายจริงใจฮักน้องแต๊น้องก็จะพร้อมฮับอ้ายมาอยู่ในใจเจ้า
ไปทุกคนคะงานที่ก็มีการเลิกลานะคะ ตอนนี้ก็เราจะมาขึ้นรถกันอีกแล้วเพื่อที่จะกลับไปที่รถเรา อ่าพี่เกลลี่เป็นไงคะ
สนุกมาก
สนุกมาก โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ลานจอดรถนะคะ
ฝั่งนี้เหรอ
ไปค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงลานจอดรถแล้วนะคะอ่ะทำมาดีๆนะครับ ไป ฮึบเออ เออ และนี่นะคะก็เป็นการเที่ยวงานประจำปีโรงเรียนของเกลลี่นะทุกคน เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะ ตอนนี้แม่กุ้งก็กลับบ้านก่อนเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เนาะดึกแล้วนะคะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเกลลี่เป็นไงบ้าง สนุกไหมคะงานประจำปีปีนี้
สนุกมากภูมิใจในตัวแม่มากค่ะ
นี่แม่ได้รางวัลด้วยทุกคน แม่เกดได้รางวัลผู้ปกครองดีเด่น
คนมีลูกแล้วก็มีเกียรติบัตรได้
เอ ออ่ะสำหรับคลิปนี้พี่เกลค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ด้วยค่ะ
ทำไมนะ ก็ต้อง
บ๊ายบาย
ก็ต้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ต้องขอ